ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ MG HS 1.5X คันนี้เป็นรุ่น Sunroof ปี 2019 นะครับ เครื่องยนต์ 1,500 cc ใช้น้ำมันเบนซินล้วน เกียร์ออโต้ เลขไมล์เพียงแค่ 41,000 กว่ากิโลเองเท่านั้นนะครับ เพิ่งใช้มาไม่เยอะครับ มีไฟแนนซ์จัดได้ทุกธนาคารครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ ออกรถได้ทุกอาชีพ พนักงานประจำรายได้ขั้นต่ำ 15,000 บาทต่อเดือนมีดอกเบี้ยพิเศษ แบ็คลิสต์ก็ออกได้ครับ รถผ่านการตรวจสอบ 175 จุดที่เข้มงวด และการปรับสภาพให้ได้มาตรฐานสูงสุด รถรับประกัน 2 ปีเต็มครับ การันตีคืนเงินภายใน 30 วัน เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดครับ มีบริการส่งรถให้ทดลองขับฟรีนะครับ กรุงเทพปริมณฑลไม่มีค่าใช้จ่ายครับ รถอยู่สาขาศรีนครินทร์นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจาก ID Line ที่ให้ไว้ท้ายคลิปเลยครับ